ครับก็ลองมาคิดดูนะครับค่าครองชีพที่ London นะครับ ผมว่ากินมื้อหนึ่งเนี่ยก็ต้องอยู่ราวๆประมาณสัก 400-500 นะครับมันประมาณ10 ปอนด์มื้อหนึ่งนะครับ3มื้อก็สัก 1,500 นะครับ ค่ารถเมล์ค่ารถเนี่ยค่ารถโดยสารรถ Underground เนี่ย ผมนั่งอยู่ในแค่โซนหนึ่งเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ2เหรียญก็กว่า 2.5 อะไรประมาณนี้ครับผมก็ตีสัก100นะครับ ไปกลับก็200นะครับ ก็สรุปแล้ววันวันหนึ่งถ้าแค่กินข้าว3มื้อกับนั่งรถไปกลับก็น่าจะตกประมาณสัก 1,700 1,800 ละนะครับค่าครองชีพของเขานะครับแต่สมมติถ้าเราจะกินเบียร์กินไวน์อีกนะครับ เบียร์เนี่ยที่ยุโรปบางที่ยุโรปที่ผมไปเที่ยวอ่ะสเปนอะไรเงี้ยมันก็แค่ เยอรมันอย่างเงี้ยมันแค่ประมาณ1ยูโรประมาณนั้นนะครับ แต่ที่เนี่ยเบียร์เนี่ยมันตกประมาณ3ยูโร2ยูโรกว่าๆเกือบ3นะครับ ไวน์ก็เหมือนกันก็ราคาประมาณนี้นะครับถ้าเป็นไวน์เป็นแก้วอ่ะประมาณ 3-4 นะครับ หรือบางทีก็ถ้าเป็นเบียร์อย่างเงี้ยเป็นคราฟต์เบียร์ไปกินนะครับผมบางทีมันก็ไปถึง5เลยครับ5 6 7อย่างเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเราจะสังสรรค์กินเบียร์เนี่ย ผมว่ามื้อจะกินมื้อนั้นน่ะต้องมี 2-3 พันนะครับ ถือว่าเป็นค่าครองชีพที่สูงมากนะคิดว่า ถ้าจะอยู่ที่ London นะครับผมอาจต้องมีวันหนึ่งสัก ประมาณ 2-3 พันนะครับผมรายได้ ก็เดือนหนึ่งก็สัก100,000นะครับผมถึงจะอยู่ได้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าที่นี่เขามีเงินเดือนเท่าไหร่นะครับผมเราไม่รู้นะครับ แต่เงินระดับคนเอเชียเงินเดือนพวกเราเนี่ยมาอยู่ที่นี่ไม่ได้ครับมาเที่ยวเฉยๆได้นะครับ เพราะเมื่อวานนั้นไปนั่งกินเป็นสเต็กผมนั่งกินสเต็กเนื้อชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็ ไวน์แก้วหนึ่ง โดนไป45 ปอนด์นะครับโดนไป45 ปอนด์โห โคตรแพงแล้วก็คือเขาก็มาคุยให้ฟังว่าเนี่ยเพื่อนเขาที่ทำงานเนี่ยเขาไปประเทศไทยทุกวันเลยนะครับ ถามว่าเพราะว่าที่ประเทศไทยอ่ะเขามันถูกเขาบอกอย่างนี้ประเทศไทยอ่ะถูกที่เนี่ยแพงก็จริงอะครับแล้วเขาก็บอกว่าก็แบบบูลลี่เราด้วยนะบอกว่าเนี่ยถ้ามีเงินอยู่100 ปอนด์เนี่ยเขาอยู่เมืองไทยได้ เป็นเดือนเลยแต่อยู่ที่เนี่ยเขาอยู่ได้2 วันอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เอาจริงก็ มันก็ไม่อย่างนั้นไหม มึงมีตัง100 ปอนด์ประมาณ 4,000 กว่าบาทมึงอยู่ได้เดือนหนึ่งเหรอมันเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ก็ถือว่าที่นี่ก็แพงกว่าเราจริงๆนะครับผมประมาณนั้นนะครับโดยสรุป ก็ช่วงนี้มานั่งเล่นก็ไม่มีอะไรก็เลยนั่งบ่นๆให้ฟังนะครับผม